สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายพรได้ขึ้นเขา คือเก่าพี่น้อง อันเห็ดเพิ่นพี่น้องสะอ่อนเห็ดงามบาดที่นี่ อันพ่อป่าเห็ดแล้วพี่น้อง ทุกปีข่อยก็ย่างขึ้นมาอยู่ที่พี่น้องคือบ่เห็น ปีนี้จังได้ค่อยเลี้ยงอารามอยู่พี่น้องเอ้ย สงสัย เพิ่นบ่ทันได้ขึ้นมาเก็บ ก็เลยเป็นความโชคดีของยายพรเลยพี่น้องมึงดู โอ้ย เบิ่งพี่น้อง โอ้ยเพิ่นอยู่ใต้หลืบไม้เบิ่งดู เบิ่ง เบิ่งเบิ่งค่อยพามาเงา เบิ่งนี่ เห็ดพี่น้อง เห็ดอะไรจะสวยงามขนาดนี้นี่พี่น้อง ขอบคุณฟ้าและดินเด้อพี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นประทานเห็ดมาให้ยายพรได้เก็บพี่น้อง อัน ความสวยงามความอุดมสมบูรณ์ของป่าธรรมชาติเนาะค่ะ ผู้บางคนก็ว่ายายพรว่าซั่น อันไปอยู่เมียงนอกเมียงนาเป็นจั่งใดชีวิตว่าซั่นโอ้ยอยู่เมียงนอกเมียงนาพี่น้องชีวิตก็สู้คือกันกับบ้านเฮานั่นล่ะ ต้องขยันและอดทนพี่น้อง ถ้าอยู่ไสอยู่ไทยหรืออยู่ต่างประเทศ ก็ต้องขยันและอดทนคือกันพี่น้องเอ้ย มันขึ้นอยู่บุญวาสนาของเฮาเนาะค่ะ ผู้เพิ่นวาสนาดี เพิ่นก็ได้สามีรวยจั่งซี้นะพี่น้อง ก็แล้วขึ้นอยู่ที่บุญวาสนาแต่ละคนบ่คือกัน โอ้ย พี่น้องถอย ถอยขึ้นมาตรงนี้ ยังบ่ทันได้ขึ้นเด้อหม้องหั้นเอาไว้หั้นซะก่อน เอาถุงมือก็ขาดล่ะพี่น้องซาวหน้าซาวหลังหลาย ถ้าปีใดฝนดีโชคดีก็พ้อเห็ดงามเนาะค่ะเนาะ อันนี้แล้วตั้งแต่ธรรมชาติเพิ่นเด้อพี่น้อง ผู้บางคนก็ถามมาว่ายายพรจะเก็บเห็ดไปน่ะ อั่น เอาไปเฮ็ดหยัง ก็คือขอตอบเลยค่ะว่าเอาไปให้ผู้เฒ่าคนข้างบ้าน ได้อยู่ได้กินเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายายพรก็มาอยู่นี่โดนแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็รู้จักผู้เฒ่าหลายคนจั่งซี้นะ ก็เก็บไปฝากเพิ่นนำ บางทีเพิ่นก็ให้น้ำใจมานำนั่นล่ะพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้เพิ่นใจดี <laughs> เพิ่นก็ให้น้ำใจค่ากาฟอกกาแฟไปซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย เอา โอ้ย เอาเอามาหยิกซอยกันพี่น้อง ฮะ เบิ่งดูนี่ ป๊าด งาม อัน อันนี้ใบไม้เพิ่นปกอยู่นี่พี่น้องเหลืองอร่ามเลยบาดทีนี้ มื้อนี้ขึ้นมาแต่เช้าพี่น้องเข้างานเที่ยงมื้อนี้ ก็เลยมีเวลาจักหน่อยมาแต่เช้าเลยเด้ ก็สิได้ฟ้าวขึ้นลงไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่วงนี้งานก็หลายหลายพี่น้อง งานก็หลายเฮ็ดงานก็ สุดๆพี่น้องเอ้ย ตอนงานหลายเฮาก็เฮ็ดไว้ก่อนตอนกำลังร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะ จักหน่อยก็ว่าเฒ่าแล้วเด้ เอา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  โอ้ เหี่ยไปทางไหนละดอกหนึ่งพี่น้อง เอาลุ้นซอยกันได้พี่น้อง อ่ะนั่นนั่นนั่นตายตายตายร้านกูนั่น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  นั่น โอ้ยอืม ผู้ใดก็ยังว่าเป็นหลานยายพรเด้อตายดูเด้อมาเก็บเห็ดนี่ พี่น้องเอ้ย ปวดพ่อให้ อัน เพราะว่าหากอันนี้นะพี่น้อง นี่อันนี้มันลื่นดีเด้นี่ ใบอันใบสนแห้งนี่ไหม โอ้ยเดี๋ยวกันได้อพี่น้องเอ้ย อัน สองขาหยันดีๆก่อน เห็ดงามขนาดเลย พี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องกลุ่มนี่เต็ม เต็มกระจาดข่อยเลยพี่น้อง อยากเห็นบ่ มือหอยศอกพี่น้องผมเห็นบ่ เต็ม โอเคก่อนนะคะเนาะเดี๋ยว ยายพรตัดขาเข่าถุงก่อนนะคะเด้อ พี่น้องเลย เห็ดมื้อนี้บ่มีคำสิเว้าเลยพี่น้อง ขอบอกว่าสวยงามมากๆ โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งซอยข่อยดูพี่น้องเพิ่นอยู่ในป่าหกๆพุ่นน่ะ เดี๋ยวข่อยพาไปม้างเอา เบิ่งบ่ทันไปม้างเอาเด้อหม้องหั้นพี่น้องเหลียวลงมาหม้องนี้เห็ดงาม ก็เลยอั่นลงมาเอาหม้องนี้ซะก่อน จั่งค่อยสิพาไปม้างเอาใหม่ อันหม้องนี้ดอกเพิ่นนุ่มพี่น้อง อัน เดี๋ยวเห็นนุ่มๆบ่ได้เด้ยายพร <laughs> เอ้ยเห็ด เห็ดเพิ่นงามหม้องนี้พี่น้อง เบิ่งให้พี่น้องห้อยคนมาเก็บบ่เด้ เพิ่นบ่เก็บเบิดเพิ่นจงไว้ให้ยายพรอยู่พี่น้อง ไปไป พุ่นน่ะพี่น้อง เบิ่ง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 งามคักบ่นี่ มันก็เป็นตะลงมาเอาอยู่เดะนี่เบิ่งดูงามคักอีหลีเบิ่งแหน่ ขอบคุณนะที่เอาไว้ให้ยายพรเก็บนี่ จั่งซี้ล่ะพี่น้องอั่นเพิ่นเก็บดอกบานมันไปแล้วเพิ่นก็จงดอกจีไว้ผู้ใหม่มาก็ได้เก็บจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง แม่นเพิ่นสิกลุ่มบ่ใหญ่แต่ว่าเพิ่นสวยงามคักพี่น้องเห็ดแหม โอ้ย เหนื่อยก็คุ้ม งามคักเห็ดข่อยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่งพี่น้องงามคักบ่ เป็นตาสะออนสะออน มันกำลังเป็นจีก็มี พู้นน่ะพี่น้อง สองสามดอก แต่ว่าเพิ่นดอกใหญ่ก็เป็นตาลุ้นเด้พี่น้องมา โอ้ย คอยปีนนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย คอยมือซ้าวขึ้นนี่แหล้ว ดอกใหญ่อ้วนคัก เอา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  โอ้ยเบิ่งมุมนี่เด้อ โอ้ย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  ฟ้าวจับเอาก่อนพี่น้อง เพิ่นสิแล่นลงเขา เบิ่ง โอ้ย สุดท้ายเราก็ขึ้นมาจนได้ โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องเงานี่แม่ งามครับว่ะ สวยสดงดงามได้พี่น้องเบิ่ง ว่างโซ่ก่อน เอาพี่น้อง มาหมางเห็ดกันเลยบาดที่นี่ สงสัยอัน ปีนี้อันยังก็ฝนตก อัน ฝนดีพี่น้องเห็ดเพิ่นก็เลยขึ้นดีงามคัก เบิ่ง ดอกใหญ่ๆหนาๆเป็นตาสะอ่อนคือหยังนี่เด้พี่น้อง เบิ่งเพิ่นเหียมือข่อย โอ้ย นี่ เบิ่งนี่ เพิ่นบานจนแตกพี่น้องอันนี้ เพิ่นบานเฒ่าแล้วก็ปล่อยเพิ่น ให้เพิ่นได้เป็นเชื้อของปีหน้าเฮาก็สิได้เก็บอีกซั่นตัวพี่น้อง มาเบิ่งซอยกันเด้อ มื้อนี้ มื้อนี้มาพ้อเห็ดเซอร์ไพรส์ เอฟ ซี เฮาพี่น้องเอ้ย เบิ่ง โอ้ยเบิ่ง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 เพิ่นหักพี่น้อง โอ้ยจังได๋เขามางามคักแท้พี่น้องมึงไง งามคักงามแน่ ป๊าดพี่น้องเบิ่ง เบิ่งฮอยคนเจ็บพี่น้อง ป๊าด เบิ่ง อัน เบิ่งฮอยเพิ่นตัดขาไปมีแต่ขาอ้วนๆเด้พี่น้อง ป๊าดเป็นตาสะอ่อนเห็ด ฮะ เบิ่ง อันนี้จะปล่อยให้เพิ่นร่วงโรยพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งเพิ่นเริ่มเฒ่าแล้วเด้เนี่ยเบิ่ง ปล่อยให้เพิ่นร่วงโรยพี่น้อง โอ้ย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  เห็ด เอา เบิ่ง เหี่ยมือก็สิกิ้งลงเขาแล้วเด้พี่น้อง เห็ดก็ได้ โอ้ยเบิ่งนี่ งามคักพี่น้อง เบิ่ง ป๊าด ขนาดเหลียเพิ่นนี่พี่น้องนี่ อัน ฮอยอันเพิ่นมาเก็บแล้วเหลียเพิ่นยังงามปานนี้พี่น้อง ถ้าแม่นเฮามาพ้อใหม่ๆเฮ็ดจั่งใดสิบ่งามกว่านี้บ่นี่ พู้นแหล้วพี่น้องเอ้ยยายพรคุย <laughs> โอ้ย ก็อย่าถือสายายพรเด้อพี่น้องเอ้ย ยายพรก็เว้าอยากให้พี่น้องเฮาอันเบิ่งคลิปม่วนๆไปนำกันเนาะค่ะเนาะ อัน บ่อยากให้พี่น้องเฮาอัน เครียดในการเก็บเห็ดพี่น้อง ก็อยากให้มีความสุขไปนำกัน ยายพรได้ขึ้นเขาก็มีความสุขได้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย โอ้ย เบิ่งพี่น้อง เพิ่นห่างๆเพิ่นเอาจงไว้ห่างๆเฮาก็เอาห่างๆนี่แหละเบิ่งแหน่ ดอกใหญ่ๆอ้วนๆพี่น้องเอ้ย เบิ่ง โอ้ยสะอ่อนพี่น้องเอ้ยอ้วน นี่ พันดอกใหญ่อ้วนพี่น้องนี่ เพิ่นสิเกิดห่างๆดอก แต่ว่าเพิ่นเป็นสายพันธุ์ที่ดอกใหญ่อ้วนพี่น้องนี่ เบิ่งสะอ่อนบ่ งามคัก โอ้ย ไปหม้องใดก็มีแต่ฮอยคนเก็บพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆ เบิ่ง โพดพ่อให้ พุ่นน่ะเห็นบ่พี่น้องฮอยเพิ่นตัดเอาพุ่นน่ะ ป๊าดพี่น้องลุ้นซอยข่อยบ่ดอกกันคือดอกใหญ่คักแน่ ป๊าด เฮ็ดได้สิอดได้พี่น้อง ไปไปเฮาไปลุยเอาดอกนั้นดู มันก็คือดอกใหญ่ขาอ้วนคักแท้พี่น้อง มาเบิ่งซอยกัน พุ่นน่ะก็เป็นตะมนเข้ามาให้ได้พี่น้อง เบิ่งมาลุ้นซอยกัน เลี้ยวมาขาใหญ่อ้วนพุ่นแม่พี่น้องมึงดูพุ่นน่ะ โพดพ่อคักบ่งามคักเบิ่ง เพิ่นอุดมสมบูรณ์อ้วนจนขาแตกพี่น้อง <laughs> เบิ่งเด้อ โอ้ พี่น้องมาเบิ่งซอยข่อยเด้อนี่ เบิ่งกระโพดพ่อหายเบิ่งในพี่น้องจุ่มเดียวดอกใหญ่ๆถ้าแม่นเว้าโพดเนาะพี่น้องสิบ่แกงอิ่มพุ่นบ่นี่เบิ่งดู ป๊าดพี่น้อง งามคักเบิ่งแหน่ โพดพ่อหายเบิ่งดู ดอกใหญ่อ้วนงามคัก โอ้ยยายพรถือเห็ดบังกล้องพี่น้อง สรุปเห็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งพี่น้องเอ้ยงามคักเห็ดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง พี่น้องมาเบิ่งขาเห็ดซอยข่อย ว้ามันขาผู้เก็บพี่น้องพุ่นน่ะงามคักบ่ ใหญ่อวบสวยพร้อมพุ่นเด้พี่น้องพุ่นน่ะงามคักจังว่าแต่ละดอกแหม เบิ่งยายพรทำความสะอาดเรียบร้อยก็ จะเอาไปให้อันผู้เฒ่าเพิ่นพี่น้องผู้เฒ่าเพิ่นสั่งเห็ด ก็เลยสิ เอาไปให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ไปให้ผู้เฒ่าเพิ่น เฮาก็สิได้บุญพี่น้องเอ้ยเอาขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ยายพร ยายพรก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่ โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งดอกนี้ดอกนี้แปลกๆเด้อเนี่ย เบิ่ง มีอยู่สาม สี่ ห้าจุดนี่เห็นบ่ อืม เลขสิบ่ออกสี่ห้าบ่พี่น้องเบิ่งดูพุ่นน่ะ เห็ดแปลกนี่เห็นบ่เนี่ยนั่น ใบหวยอีกแล้วยายพร <laughs> พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งวิวสวยๆงามๆกันเลยค่ะ